สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมาทำว่าวนกนางแอ่น ว่าวนกนางแอ่นนะครับผมจะทำง่ายๆเลยทุกคนทำเหมือนว่าวนกนั่นเองแต่มี แอ่นออกมาปีกออกมาแบบนิดนึงหรือว่าจะเยอะก็ได้นะครับผมประมาณนี้โอเคขั้นตอนแรกก็มาบากแบบนี้เลยทั้ง3ที่นะทุกคนมีปีก2แล้วก็ที่ว่าวนกที่นกมัน1โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับผม พี่แม็กก็จะบากเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับผมทำว่าวนะซ้ายขวาหรือว่าขวาก็ซ้ายก็ได้นะครับผมก็จะได้แบบนี้เลยโอเคไปดูกันครับผม นี่นะทุกคนพี่แม็กก็บาก3ที่นะครับผมแบบนี้เลยทุกคนมีปีก2แล้วก็นก1นะครับเดี๋ยวมามัด ก้านมะพร้าวกันเลยแบบนี้นะครับผม การมัดนะครับผมการมัดเชือกนะก็ง่ายๆเลยทุกคน นี่พี่แม็กก็จะมัดแบบนี้นะครับผม สอดเข้าไปด้านล่างแล้วก็เข้ามาในวงกลมแล้วก็สอดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ดึงครับผม จากนั้นก็ดึงได้เลย พี่แม็กก็จะมัดเป็นคู่แบบนี้ก่อนนะครับผมเป็นคู่สัก3คู่นะครับผมเพื่อที่จะทำปีก2แล้วก็นก1นะครับมัดเป็นคู่แบบนี้เสร็จแล้วก็มามัดที่โครงของว่าวเลยโอเคครับผมเดี๋ยวมัดเสร็จมาดู การมัดที่โครงของว่าวกันครับผม มัดก้านมะพร้าวตรงนี้นะครับผมไม่ยากเลยทุกคนดึงแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ผูกที2ทีก็ได้แล้วทุกคน แบบนี้เลยนะครับผม นี่แล้วก็หมุนได้เลย หมุนนะครับผมพยายามดึงให้มันแน่นหน่อยนะครับถ้าไม่แน่นนะปีกหลุดอาจจะหลุดได้เลยทุกคน นี่พอหมุนเสร็จนะครับผมแล้วก็ผูกได้เลยแบบนี้นะครับผมนี่มันก็แน่นเลยนะแล้วก็มาผูกอีกด้านหนึ่ง ผูกอีกด้านหนึ่งก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมผูกเสร็จเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาผูกที่โครงกันครับผม พี่แม็กก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่กดติดตามพี่แม็กกดดูของพี่แม็กนะครับผมพี่แม็กขอขอบคุณมากเลยทุกคนตอนนี้พี่แม็กจะมีผู้ติดตาม 100,000 แล้วนะครับผม 100,000 subscribe แล้วทุกคนพี่แม็กขอบคุณมากเลยนะครับนี่ก็จะแน่นแบบนี้เลยนะครับผมโอเคต่อจากนั้นนะครับผมพี่แม็กมัด3อันเสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นมามัดกับโครงได้เลย มัดจากโครงนะครับผมก็เหมือนเดิมเลย ลูดเข้าไปแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาให้มันแน่นเหมือนเดิมนะครับผมพอแน่นแล้วนะครับผมจากนั้นก็ มัด ผูกให้มันแน่นโอเค เหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนเดิมทุกครั้งเลยเหมือนทำว่าวนกเลยนะตัวนี้นะ ว่าวนกนางแอ่นนะครับผมด้านบนปีกด้านบนจะยาวกว่าปีกด้านล่างนะทุกคนหรือว่าใครจะเอาแบบยาวกว่าเยอะๆก็ได้หรือว่ายาวกว่านิดเดียวก็ได้นะครับผมต้องมีแอนของมันนิดนึงนะครับ พอมัดปีกด้านบนเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปมัดปีกด้านล่างกันทุกคน พอมัดปีกด้านล่างเสร็จนะครับก็จะ มาผูกปีกก่อนเลยนกก็จะไปทำทีหลังเลยนะครับผมทำที่ส่วนปีกให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวไปทำนกด้านหลังนะครับผมโอเค มัดพอมัดแน่นแล้วนะครับผมแล้วก็มัดผูกได้เลย นี่ของพี่แม็กก็รู้สึกว่ามันแน่นแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่แม็กก็จะมัดผูกเลยนะนี่เริ่มแน่นแล้วนะ เดี๋ยวมัดผูกกันครับผม ย้ำว่าต้องให้แน่นนะทุกคนถ้าไม่แน่นนะปีกหลุดได้เลยนะพี่แม็กย้ำตลอดนะครับผม มีใครเคยทำตามมาบ้างครับผมที่พี่แม็กสอนทำไปมีใครคาดขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงคอมเมนต์บอกพี่แม็กหน่อยนะครับพี่แม็กอยากรู้จริงๆว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นถ้าไม่ขึ้นนะครับผมก็ ขยันดูขยันทำนะครับผมเดี๋ยวก็ขึ้นเองนะทุกคนพี่แม็กก็ทำตัวแรกก็ไม่ได้ขึ้นนะก็คือแบบ ฝึกทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้นเอง นี่พี่แม็กก็มัดเสร็จตั้ง3อันเลยนะครับผมเดี๋ยวมามัดส่วนปีกกันครับผมนี่เห็นไหมปีกก็จะสั้นกว่าด้านบนนะครับผมนี่ เห็นไหมพี่แม็กก็จะผูกแบบนี้เลยนะครับผมพี่แม็กเหลือแอนนิดเดียวนะตัวนี้นะ ถ้าใครใส่แอนเยอะนะครับผมก็จะ ว่าวก็จะคว้านะครับผมคว้าหมายถึงว่าแบบซ้ายขวาซ้ายขวามันขึ้นไปก็ขึ้นแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแบบหาเรื่องหาเรื่องเลยอ่ะพี่แม็กก็ชอบนะแบบนั้นนะแต่คือ วันนี้ไม้ก้านมะพร้าวมันจะสั้นหน่อยเลยพี่แม็กทำให้มันสั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้ามีก้านมะพร้าวยาวนะโอ้พี่แม็กก็จะทำยาวๆหน่อยนี่เลยได้เท่านี้นะทุกคน แต่ปกตินะถ้าใครอยากให้ยาวนะครับผมตัดเลยก็ได้นะตัดเทียมเท่ากับปีกด้านล่างเลยนะแล้วก็ต่อเอาต่อแบบ เอาไม้มาทาบอีกครั้งหนึ่งอะทุกคน มันจะยาวนะพี่แม็กเคยทำนะแบบนั้นนะขึ้นนี้ด้วยแบบสายไปสายมาเลยโคตรดุ ถ้าน้องๆหรือพี่ๆอยากดูแบบนั้นนะครับผมก็คอมเมนต์บอกพี่แม็กได้นะครับเดี๋ยวพี่แม็กก็จะทำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าอยากจะดูนะครับผมว่านกแอ่นยาวๆนะครับผมถ้าอยากจะดูว่านกแอ่นยาวๆนะครับผมปีกยาวๆเดี๋ยวพี่แม็กจะทำให้ดูนะครับผมถ้าอยากจะดูจริงๆนะครับผม นี่ขั้นตอนนี้พี่แม็กก็มัดที่ปีกเหมือนเดิมเลยนะทุกคนเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับผมเหมือนที่พี่แม็กทำว่าวนกไปนะครับมัด ลูดแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาก็จะได้แบบนี้เลยทุกคนโอเคเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็จะมัดเหมือนเดิมเหมือนข้างนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนมัดด้านล่างกันครับผม นี่ทุกคนพี่แม็กก็มัดปีกเสร็จแล้วมาดูการมัดด้านล่างกันครับผมปีกก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับเด้งแบบนี้เลยนะครับหรือว่าใครอยากให้เด้งกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่พี่แม็กก็จะมัดตั้งแต่หัวก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ดึงลงมาแล้วก็หมุนหมุนหมุนผูกแล้วก็ดึงลงมาครับผมแบบนี้เลยทุกคน ทำเหมือนว่าวนกเลยเหมือนเป๊ะเลยนะ แต่แค่ว่า แอนจะเหลือออกมานิดนึงปีกข้างบนจะเหลือออกมานะครับผมแบบนี้เลย ทุกคนอยากดูคลิปแนวไหนคลิปสอนทำว่าวแนวไหนก็บอกพี่แม็กได้นะครับผมเดี๋ยวพี่แม็กจะถ้าพี่แม็กทำได้พี่แม็กจะทำให้นะครับผม ขั้นตอนนี้ก็มัดง่ายๆเลยนะครับผมดึงลงมาเลยทุกคนแบบนี้เลยนะครับผมพอดึงลงมาก็มัดได้เลยนะครับผม ดึงลงมาแล้วก็หมุนหมุนหมุนเหมือนเดิมเลยหมุนเสร็จนะครับผมก็จะมัดอีกรอบนึงก็ได้หรือว่าไม่มัดก็ได้นะครับผม พอมัดที่ปีกเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ดึงเชือกลงมามัดกับที่นกของเราอีกนะครับผมอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เลยมันก็จะยาวไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปตัดนะทุกคนขั้นตอนนี้นะครับผมไม่ต้องไปตัดนะ ถ้าตัดนะเดี๋ยวมันก็แบบผูกหลายหลายครั้งอีกง่ายๆเลยทุกคนแบบดึงลงมาเลย นี่พอทุกคนคิดว่าได้แล้วนะครับผมก็ดึงมาเลยนะทุกคนดึงมาแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับผมส่วนใครจะใช้โค้งก็เยอะก็ได้โค้งน้อยก็ได้นะครับผมพี่แม็กก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราต้องคิดที่เราผูกไว้ด้วยนะทุกคนเอวของนกนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับพี่แม็กก็จะทำโค้งประมาณนี้เลยของพี่แม็กนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาผูกกันครับผมพอเรามัดวัดแล้วเมื่อกี้นะ นี่เราก็ผูกแบบนี้เลย เดี๋ยวพอเราผูกตรงนี้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปผูกอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะมาผูกเอวกันเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะผูกเอวจะเป็นยังไงมาดูกันครับผม ขั้นตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาผูกเอวว่าวนกกันนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ผูกเชือกไว้กับโครงว่าวนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็มา ผูก เชือกกับเชือกนะครับผมแบบนี้เลยทุกคนตรงนี้นะครับผมเราก็ถือไว้เราก็หมุนหมุนหมุนผูกนะครับผมแบบนี้เลย อีกข้างหนึ่งก็จะผูกเหมือนกันเลยนะครับผม ขั้นตอนนี้อาจจะยากหน่อยนะทุกคนแต่ไม่ยากมากนะ แบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ดึงนะครับผมแบบนี้เลยโอเค ของพี่แม็กก็ได้เลยนะ แต่ผูกอีกท็อปหนึ่งเพื่อมันจะหลุดนะครับผมแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวได้แล้วจะมาดูกันครับผมว่าจะออกเป็นหน้าตายังไง นี่ทุกคนอย่างสวยเลยนะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายเลยทุกคนแล้วก็รูดเหมือนเดิมเลยครับผมตอนนี้นะ แอนของว่าวนก นางแอ่นนะครับผมนี่แล้วก็รูดเลยนะครับ แล้วเราก็หมุนหมุนหมุนสองสามรอบก็ได้นะครับผมให้พอแน่นนะครับผมแล้วเรามาผูกกับปีกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้มันงอนิดหนึ่งหรือว่าทุกคนไม่ชอบงอก็ได้นะครับผมไม่ต้องงอก็ได้นะครับ เอาความชอบส่วนบุคคลนะครับผมได้หมดเลย ไม่มีถูกไม่มีผิดครับผม พอมัดแน่นแล้วนะครับผมแล้วก็ไปผูกกับปีกได้เลยนะครับ นี่ของพี่แม็กก็เริ่มจะแน่นแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาผูกกับปีกเลยทุกคน นี่เดี๋ยวก็ดึงให้มันแน่นนะครับผม ระวังหักนะทุกคนดึงระวังหักนะครับผมนี่แล้วก็พี่แม็กก็จะงอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูสองด้านกันว่าจะสวยหรือเปล่าออกมาเป็นยังไงมาดูกันครับผมนี่พี่แม็กก็จะงอแบบนี้เลยนะครับพี่แม็กก็จะผูกพอดึงไปนะครับผมหมุนหมุนหมุนแล้วก็ผูกเหมือนเดิมเลยโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ทุกคนพี่แม็กก็จะผูกเสร็จแล้วนะครับผมแบบนี้เลยทุกคน นี่แม็กก็ของพี่แม็กก็จะงอแบบนี้เลยนะครับ มันจะไม่หลุดนะครับ ผูกให้แน่นนะครับผม นี่เสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งครับผมว่าจะเป็นยังไงนี่อย่างสวย เดี๋ยวติดดาดเอาไปเล่นกันครับผม
พี่แม็กก็ติดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิ่งดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่าหรือว่าไม่ขึ้น จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเค เอา
นี่ทุกคนครั้งแรกก็ขึ้นเลยนะทุกคน ของพี่แม็กตอนนี้ว่าวนกนางแอ่นนะครับผมไม่ได้ใส่แอกนะทุกคนส่วนมากเขาจะไม่ใส่แอกกันนะครับผมใส่แค่ว่า หอนของมันนั่นเองทุกคนนี่พี่แม็กก็เสริมหอนมาแล้วนะครับผมทุกคนนี่ก็จะขึ้นอย่างนี้เลยขวาด้วยนะเดี๋ยวถ้าปีกยาวกว่านี้อาจจะคว้ากันนี้เยอะก็ได้นะครับผมแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเยอะกว่านี้อีกนะพี่แม็กจะบอกให้นี่ทุกคน แปลงทีเดียวขึ้นเลยนะโอ้โหวิ่งทีเดียวขึ้นเลยสุดยอดจริงๆมาดูอีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวลงวิ่งไงใหม่นี่ทุกคนจะขึ้นแบบนี้เลย ครั้งนี้ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะแต่ก็ขึ้นอยู่นะทุกคน ดึงก็ขึ้นเองนี่อย่างนี้เลยทุกคน ยังไงยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ค่อยมีลมนะทุกคนเอ้ยเอ้ยยังไงยังไง เกือบเวียนเกือบเวียนทุกคน ยังไงยังไงมีลมหรือเปล่าอู้เวียนรอบหนึ่งนะครับผมไม่มีลมนะนี่ เกือบลงดินเลยนะเอาอีกแล้วครับผมยังไง พอไม่มีลมก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมถ้ามีลมนะว่าวจะไม่เวียนนะทุกคนแบบ ขึ้นดีเลยนี่ นี่ทุกคนขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วปล่อยเชือกเลยตอนนี้ปล่อยเชือกเลยพอว่าวติดลมเห็นไหมมันจะไม่เวียนนะทุกคนนี่ แบบนี้นะครับผม ลมดีเลยตอนนี้ลมดีเลยโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ทุกคน ว่าวตัวเล็กอยู่แล้วนะขึ้นไปข้างบนปล่อยเชือกหมดก็ตัวเล็กยิ่งกว่าเดิมอีกนะ นี่ทุกคนขึ้น เชือกตรงหัวเลยนะโอ้โห ขึ้นแถกดี สุดยอด ลองเอาไปทำดูครับทุกคน นี่เดี๋ยวพี่แม็กเอาไปมัดดีกว่าทุกคน นี่ติดลมบนแล้วเรียบร้อย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้พี่แม็กก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ